ลูก Speed Picking บวกกับ Legato นะครับอ่าเราจะเล่นที่ตำแหน่งช่องที่ สิบสอง นะครับ สิบสาม สิบสอง สิบ สิบสาม สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสอง สิบ นะ อ่าดีดสลับทุกตัวจะเป็นอย่างนี้ ให้เราสามารถดีดสลับทุกตัวได้ แล้วก็สามารถที่จะผสม Legato ได้นะครับ ดังนั้นเราต้องฝึกดีดสลับก่อนนะครับ ดีดสลับลูกนี้ให้ได้ก่อน อ่าทีนี้มาลองดูลักษณะการเล่นแบบผสม Legato นะครับ ผมจะ อ่า เนี่ยดีดตัวนี้นะครับ แล้วก็ hammer on pull off pull off แล้วก็ดีดลง ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นนะ นะจะจบที่ดีดขึ้นนะครับ เพราะว่าเวลาเรา connect เนี่ย ตัวถัดไปเนี่ยเราจะดีดลง ประมาณนี้ครับ เคล็ดลับในการดีดสลับตัวนี้ก็คือพยายามอย่าเกร็งนะฮะอย่ากระแทกนะอย่ากระแทกมากนะครับ คือเราออกแรงเร็วเนี่ยเวลาเราเล่นเร็วเนี่ยมันมีความเหวี่ยงของมืออยู่แล้วนะครับ เราก็แค่กำจัดแรงกระแทกออกให้ pick เนี่ยมันสามารถที่จะผ่อนคลายแล้วก็ลู่ไปตามสายได้ค่อนข้างสบายที่สุดนะเดี๋ยวผมจะลองดีดช้าๆให้ดูนะ ฟังเสียงการขูด pick ดีๆนะครับ โอเคนะครับ ใครสนใจเรียนกับผมก็สามารถติดต่อทางช่องทางนี้ได้นะครับ ตลอดชีพเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับผม สวัสดีครับ